นี่ครับลองดูครับผมก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ หม้อแปลง switching ครับ แล้วก็ตัว ICP 1075 P065 ลองดูครับ บอร์ดตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ hitachi นี่ครับบอร์ดที่เสียหายครับ IC ตัวนี้ระเบิด หม้อแปลง switching เสีย เปลี่ยนแค่2อย่างนะครับแล้วก็เช็คอุปกรณ์รอบนอกก็ใช้ได้ อันนี้รหัส200อะไรไม่รู้ครับ200เดี๋ยว นี่ครับ IC switching กับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ที่เปลี่ยนใหม่ ครับไฟกระพริบแล้วครับอีกด้านหนึ่งยังไม่กระพริบเลยครับไม่รู้จะกระพริบหรือเปล่า ต่อนะครับนี่เราช็อตด้วย short circuit ด้วยวงแหวนนะครับนี่ ขอแป๊บหนึ่งครับ บอร์ดตู้เชื่อมเอ้ย บอร์ดตู้เย็นครับ hitachi 2ประตู นี่ครับได้ 12.19 นะครับณตรงนู้นครับเห็นไหมครับว่าที่หัวมิเตอร์สีแดงนะ12 โวลต์นะครับไฟติดนะครับนี่ ครับเมื่อกี้เราชักตัวนี้ ไฟตรงนี้แดงนะครับ แต่เราชักตรงนี้ไฟตรงนี้แดง
เหมือนน้ำลายที่เข้าปากหนูเลยอะแม่
แสดงว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้ระบบใช้ได้
เค็มๆอ่ะ
ตอนนี้เครื่องทำงานแต่เครื่องดังหน่อย